คุณกำลังฟังสถานีวิทยุ AM 1575 กิโลเฮิรตซ์ Saranrom Radio วิทยุการทูตเพื่อประชาชน เชื่อมไทยสู่โลก เชื่อมโลกสู่ไทย
สวัสดีค่ะ วันนี้เราได้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในรายการจับตาเอเชียตะวันออก ในวันนี้เราจะคุยกันในเรื่องเกี่ยวกับงานของกระทรวงการต่างประเทศ ในกรอบทวิภาคี คือในเรื่องของความสัมพันธ์ไทยและอินโดนีเซีย ซึ่งมีอะไรอีกมากมายที่เรายังไม่ทราบ ในวันนี้ดิฉันได้เชิญ ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญและความรู้เกี่ยวกับความสัมพันธ์ไทยและอินโดนีเซียอยู่2ท่าน ก็คือคนแรกคือคุณสรัญญูบุหลัง และอีกคนหนึ่งก็คือคุณสุมิตาหนุนภักดีค่ะ ทั้งสองท่านมีความพิเศษเกี่ยวกับการทำงานในกระทรวงการต่างประเทศในด้านความสัมพันธ์ไทยและอินโดนีเซีย โดยคุณสรัญญูนี้ทำหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่โต๊ะอินโดนีเซียมาถึง2ปี ในขณะเดียวกันคุณสุมิตาเป็นเจ้าหน้าที่การทูตแรกเข้า ซึ่งจบการศึกษามาจากประเทศอินโดนีเซีย และปริญญาโทจากประเทศอังกฤษตามทุนของกระทรวงการต่างประเทศที่ต้องการให้ข้าราชการได้มีการเรียนรู้ภาษาในอาเซียนนะคะ ซึ่งเป็นรุ่นแรกด้วย เพราะฉะนั้นก่อนอื่นที่จะเข้าเรื่องนะคะ อยากจะขอให้เล่าประสบการณ์นิดนึงในการเป็นเจ้าหน้าที่โต๊ะอินโดนีเซียในช่วงที่ผ่านมาขอเริ่มจากคุณสรัญยูค่ะ
ครับ สรัญยูนะครับเป็นเจ้าหน้าที่โต๊ะอินโดนีเซียมาก็ประมาณ2ปีแล้วนะครับโต๊ะอินโดนีเซียเราก็ ที่ผ่านมาเนี่ยในช่วงแรกๆเนี่ยก็จะมีการเยือนค่อนข้างบ่อยเหมือนกันนะครับในระดับ รัฐมนตรีนะครับแล้วก็ระดับ กลุ่มท่านรองอธิบดีก็เคยไปเยือนนะครับแล้วก็ ทางโต๊ะอินโดนีเซีย ต่อมาก็มีเป็นช่วงโควิดนะครับที่ผ่านมาเนี่ยในช่วง1ปีที่ผ่านมาก็จะมีประเด็นที่ว่ามีชาวอินโดนีเซีย ประสบ เหตุโควิดอะไรเงี้ยนะครับซึ่งทางโต๊ะก็มีส่วนในการช่วยสถานทูตอินโดนีเซียนะครับ
อืม
ในช่วงที่มีเรื่องโควิดเหล่านี้แล้วก็พอในปีนี้เนี่ยก็เริ่มที่จะโควิดก็เริ่มซาขึ้น นะครับแล้วก็มีเริ่มจะมีการเยือนหรือว่าจะมีการ กลับมา ทำความร่วมมือกันในหลายรูปแบบต่อไปครับ
อืมและในส่วนของคุณสมิตาล่ะคะในช่วงที่ผ่านมาได้ทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ไทยและอินโดนีเซียเป็นหลักบ้างคะ
ก็สมิตานะคะแป้งค่ะก็ส่วนตัวแป้งนะคะก็ได้มีโอกาสได้ไปศึกษาที่ประเทศอินโดนีเซียมาค่ะเป็นเวลา5ปีด้วยกันนะคะก็คือเรียนภาษาเลยปีหนึ่งแล้วก็ไปเรียนปริญญาตรีมา4ปีค่ะก็สามารถเอาประสบการณ์ตอนที่ไปเรียนที่นู่นมาค่ะสามารถประยุกต์ใช้กับงานตอนนี้ได้ค่ะซึ่งก็เริ่มทำงานเป็นเจ้าหน้าที่โต๊ะเหมือนกันซึ่งประสบการณ์การทำงานก็อาจจะยังมีไม่มากเท่าพี่ยูแต่ก็
อืม
มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับความคิดของคนอินโดนีเซียที่จะสามารถเอามาประยุกต์ใช้แล้วก็มาเล่าสู่กันฟังในวันนี้ได้ค่ะ
วันนี้ประสบการณ์ของทั้งคู่ที่แตกต่างจะให้เกร็ดความรู้เกี่ยวกับอินโดนีเซียและประเทศไทยในแง่มุมที่หลายคนยังไม่รู้จักนะคะ ดังนั้นก่อนอื่นเรามาปูพื้นกันนิดนึงว่าอินโดนีเซียเนี่ยมีเกร็ดความรู้อะไร อยากให้คุณสรัญยูเล่าให้นิดนึงว่าประเทศอินโดนีเซียเนี่ย มีพื้นฐานประเทศภูมิประเทศเป็นอย่างไรบ้างคะ
ครับประเทศอินโดนีเซียนะครับก็เป็นอยู่ในภูมิภาคเดียวกันกับประเทศไทยเรานะครับเพียงแต่ว่าอยู่ห่างออกไปนิดนึงนะครับทางตอนใต้นะครับประเทศอินโดนีเซียเนี่ยมีเกาะนะจำนวนมากนะครับถ้าจำไม่ผิดนี่ประมาณ 17,000 เกาะนะครับอยู่กระจายตัวไปอินโดนีเซียเนี่ย ความยาวของประเทศเนี่ยเกาะเขามี3 time zone ใช่ไหมน้องแป้งมี3 time zone
อืมใช่ ค่ะสาม time zone เลย
อืม
ค่อนข้างกว้างขวางมากแล้วก็มีเกาะ 17,000 เกาะในเกาะหลักๆนะครับที่ประชากรเขาอยู่กันเยอะเนี่ยก็จะคือเกาะชวา นะครับแล้วก็มีเกาะสุมาตรานะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็จะมีลักษณะโดดเด่นนะครับก็คือมีภูเขาไฟ
อืม
อืม
แล้วก็ ทำให้ประเทศเขาเนี่ยมีเหตุที่จะเกิดขึ้นก็คือภูเขาไฟ ระเบิดแผ่นดินไหวนะครับแล้วก็ภัยธรรมชาติบ่อยครั้งแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยภูเขาไฟทั้งหมดเนี่ยก็คือทำให้เกิดความอุดมสมบูรณ์แล้วก็มีแหล่งแร่ธาตุต่างๆในอินโดนีเซียรวมทั้งผืนน้ำเขานะครับก็มีความกว้าง
อืม
ขนาดใหญ่มากก็มีทรัพยากรทางทะเลอีกจำนวนมากขนาดของอินโดเนี่ยคือ1,900,000ตารางกิโลเมตรเทียบกับไทยเนี่ยไทยมีอยู่500,000ตารางกิโลเมตร
อืม
อืม
ก็ประมาณ4เท่าเนาะ
ใหญ่กว่าประเทศไทย4 เท่า
4 เท่าแล้วก็ประชากรเขามี2,000ประชากรนั้นมี270ล้านคนส่วนไทยเรามีประมาณ60-70ล้านคน
อืม
ก็มากกว่าไทย200ล้านนะครับ
อืม
เมืองหลวงก็คือกรุงจาการ์ตานะครับก็อยู่ที่เกาะชวาที่พูดไปแล้วว่าประชากรอยู่เยอะนะครับ ส่วนภาษาก็คือภาษาอินโดนีเซียนะเขาใช้ชื่อว่าภาษาอินโดนีเซียเป็นภาษาที่สามารถสื่อสารกับประเทศ
อืม
ภาษามาเลภาษามาลายูได้นะครับ
อืม
แล้วก็ภาษาที่พูดกันในบรูไนบรูไนเขาก็พูดภาษามาลายู
อืม อืม
คือภาษามาลายูกับภาษาอินโดนีเซียก็คือสามารถสื่อสารกันได้
มีพื้นฐานทางภาษาที่ใกล้เคียงกันสื่อสารกันเข้าใจ
ใช่ ใช่ใกล้เคียงกันครับ
อืม
ส่วนศาสนาเนี่ย
ค่ะ
ในประชากร270ล้านคนเนี่ยนะครับก็เป็นไม่ได้ทั้งหมดไม่ได้เป็นมุสลิมนะครับอินโดนีเซียเนี่ยก็ประมาณ85%ที่เป็นมุสลิมนะครับนอกนั้นก็เป็นศาสนาอื่น
อืม
ซึ่งถ้าเป็นชาวคริสต์เนี่ยก็ถึง10% 10%ของ270ก็คือ27ล้านคนนะครับเขาก็
อืม อืม
อืม
มีความหลากหลายในทาง
อืม
วัฒนธรรมในทางศาสนาซึ่ง
อืม
หลักการ หลักของประเทศอินโดนีเซียเขาเนี่ยก็คือ อะไรนะ unity in diversity ใช่ไหมก็คือ
อยู่ที่
ความเป็นหนึ่งเดียวกันภายใต้ความหลากหลาย
อืม
อืม
ใช่ นั่นคือเป็นหลักการของประเทศ
อืม
ซึ่งเขาก็สอนกันในโรงเรียนว่าให้
อืม อืม
ยอมรับคนศาสนาอื่นนะครับ
อืม
คนในวัฒนธรรมอื่น เพราะว่าอินโดนีเซียก็บอกแล้วว่ามี3 time zone เป็นเกาะกระจายอยู่เพราะฉะนั้น
อ่า ใช่
อืม
ในแต่ละพื้นที่เนี่ยมันก็มีความแตกต่างกัน
อืมอ๋อที่เขาเรียกว่ามุสลิมสายกลางนั่นก็คือการยอมรับซึ่งกันและกัน
นะครับ ใช่ ใช่ ใช่ครับ
ได้ สำหรับคนต่างศาสนานั่นเอง
ซึ่ง ครับผม
ใช่ไหมคะ ถ้างั้นแล้วน้องแป้งล่ะคะ
ค่ะ
น้องแป้งอยู่อินโดนีเซียมาถึง5ปี
ค่ะ
ได้ศึกษาภาษาอินโดนีเซียวัฒนธรรมและความเป็นอยู่
ค่ะ
มีแง่คิดยังไงบ้างอย่างคะเกี่ยวกับประเทศอินโดนีเซียคะ
โดยส่วนตัวแล้วก็รู้สึกเห็นด้วยกับพี่ยูนะคะที่พี่ยูอธิบายมาว่าอินโดนีเซียเป็นประเทศที่มีศาสนามากถึง5ศาสนาแล้วคนที่นั่นก็สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุขค่ะ
อืม
ซึ่งถ้าเป็นมุมมองคนนอกมองเข้าไปส่วนใหญ่ก็จะคิดว่าอินโดนีเซียเนี่ยเป็นประเทศมุสลิมเป็นประเทศ
อืม อืม
เป็นสาธารณรัฐอิสลามหรือเปล่า
อืม
แต่จริงๆแล้วอินโดนีเซียเนี่ยไม่ได้ใช้กฎหมายอิสลามนะคะแล้วก็ถึงแม้ว่าคนมุสลิมจะมีเป็นจำนวนมากแต่ว่าเขาก็
อืม
วันหยุดของประเทศอินโดนีเซียเองเขาก็ยอมรับวันหยุดของศาสนาอื่นๆเข้ามาเหมือนกัน ก็คือตอนไปอยู่อินโดนีเซียตอนเรียนมหาลัยเนี่ยก็ได้หยุดบ่อยมากเพราะหยุดทั้ง
อืม อืม
วันของศาสนาอิสลามวันของคริสต์รวมถึงวันของพุทธด้วย
อ๋อ
ใช่ค่ะก็คิดว่าเป็นความ flexible ตรงนี้ที่ทำให้คนอินโดนีเซียสามารถอยู่ร่วมกันได้สงบสุขถึงแม้ว่าเขาจะมีความหลากหลายมากมายค่ะ
อืมแล้วสถานที่ที่สำคัญของประเทศมีอะไรบ้างคะ
เอ่อ
เป็นสถานที่ท่องเที่ยว
สถานที่ท่องเที่ยวก็ต้องบาหลี
ที่ท่องเที่ยว
หรือต้อง
อ่า
อย่างแรก
บาหลี
บาหลีก็จะดังสุดเนาะ
ไม่มีใครไม่รู้จัก
บาหลี
ใช
เนาะ
ดังสุด
อื่ม
แต่ว่าก็จะมีอีกหลายที่นะคะที่ว่าคนนอกมองเข้าไปก็อาจจะไม่ค่อยรู้จักแต่ว่าจริงๆแล้วก็จะมียกยาการ์ตาที่จะดังเรื่องบุโรพุทโธค่ะ
อืม
ที่นี่ก็จะเป็นที่ที่คนไทยให้ความสนใจเพราะว่ามีความเกี่ยวโยงกับศาสนาพุทธด้วยเนาะแล้วก็
อืม
จริงๆที่ยกยาเองก็จะมีเจดีย์อีกเจดีย์หนึ่งที่เป็นเจดีย์ที่ใหญ่มากเหมือนกันชื่อว่าเจดีย์ปรัมบานันอันนี้ก็จะเป็นอีกที่หนึ่งที่ว่าถ้าใครไปบุโรพุทโธแล้วก็อยากแนะนำว่าอย่าพลาดที่นี่เช่นเดียวกันค่ะ
อืม อืม
แล้วก็จาการ์ตาก็เป็นที่ที่สำคัญเนาะพี่ยูเพราะเป็นเมืองหลวงใช่ไหมคะ
อืมใช่ มีพิพิธภัณฑ์
ใช่มีพิพิธภัณฑ์ที่ชื่อว่าตามันมินิอินโดนีเซียอินดาค่ะ
ค่อนข้างเยอะ
อืม
ก็สำหรับตัวตามันมินิอินโดนีเซียอินดาก็จะเป็นสถานที่ที่เขาจำลองสถานที่สำคัญทั่วโลกเอามาไว้ในที่เดียวกันรวมไปถึงจำลองสถานที่สำคัญในอินโดนีเซียมาไว้ที่พิพิธภัณฑ์แต่เป็นพิพิธภัณฑ์ที่ขนาดใหญ่มากเพราะอินโดนีเซียมีพื้นที่เยอะมากค่ะเพราะฉะนั้นถ้ามาจาการ์ตาก็จะแนะนำที่นี่ค่ะ
อืม อืมอันนี้ในฐานะที่เป็นนักเรียนที่เรียนอยู่ที่นั่นสถาบันการศึกษาที่นั่นจะมีหลายระดับคล้ายกับประเทศไทยไหมคะเป็นมัธยมประถมมัธยมและมหาวิทยาลัยมากมายไหมคะ
ค่ะ จริงๆก็ค่อนข้างคล้ายคลึงกันค่ะแต่ว่าจะแตกต่างจากประเทศไทยนิดนึงตรงที่ว่าถ้าเป็นระดับโรงเรียนค่ะถ้าเป็นโรงเรียนประถมหรือมัธยมเนี่ยที่อินโดนีเซียส่วนมากเขาจะไม่ได้แบ่งเป็นชื่อชัดเจนแต่จะเรียกว่าโรงเรียนประถม1โรงเรียนประถม2โรงเรียนประถม3
อืม อืม
คือใช้เป็นตัวเลขแทนชื่ออย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นความใกล้เคียงของแต่ละโรงเรียนเขาจะค่อนข้างใกล้เคียงกันมากกว่าซึ่งแตกต่างจากประเทศไทยที่ระบบของแต่ละโรงเรียนก็จะแตกต่างกันไป ส่วนในระดับมหาวิทยาลัย
อืม
มหาวิทยาลัยที่อินโดนีเซียระดับปริญญาตรีก็4ปีเท่ากับที่ประเทศไทยค่ะ
อืม อืม
ซึ่งมหาวิทยาลัยที่ดังๆก็จะมีอยู่หลายยูเหมือนกันค่ะถ้าเป็นที่สนใจของคนไทยก็จะมี University of Indonesia
อืม
University กาจามาดา University
ก็จะไม่ได้
อืม
แล้วก็อีกที่หนึ่งก็จะอยู่ที่โบกอร์ค่ะซึ่งที่นี่ก็จะโด่งดังเรื่องเกษตรกรรมค่ะตอนนั้นก็จะเจอเด็กไทยไปแลกเปลี่ยนเพื่อเรียนเรื่องนี้เยอะเหมือนกันค่ะ
อืม อืม อืมแล้วในฐานะที่เป็นเจ้าหน้าที่โต๊ะอินโดนีเซียได้เดินทางไปเยือนอินโดนีเซียมีประสบการณ์ครั้งแรกเป็นอย่างไรบ้างคะ
อินโดนีเซียผมไปเฉพาะที่กรุงจาการ์ตานะครับ ก็ ค่อนข้างที่จะเหมือนทันสมัยมากอะครับเขาถนนหนทางอะไรกว้างขวางมากแล้วก็
อืม
ตรงฟุตบาทอะไรเขาดูเหมือนจะดูแลดีมากนะครับแล้วก็ตอนไปเนี่ยมีรถใต้ดินแล้วนะครับแล้วแต่ว่าสภาพก็คือยังรถติดนะฮะ
อืม
ยัง
ยังรถติด
อืม
ค่อนข้างรถติดใช่
แต่ว่า สภาพโดยรวมคือตึกใหม่ๆก็มีความทันสมัย
อืม
นะครับ ไปแล้วก็ผู้คน ก็มีความคล้ายๆคนไทยในเชิงว่าเรา
คล้ายมาก
อืม
เป็นคนอัธยาศัยดีเป็นคนแบบ เขาเรียกอะไรไม่คิดมากเป็นคน
เป็นคนชิล
เป็นคนชิลใช่
<laughs> ชิลมากค่ะ
อืมอืม
ก็มีความเขามีความหลายๆอย่างที่เหมือนไทยอาหารการกินผมก็ว่าก็เขาก็อร่อยนะครับพอๆกับเหมือนอาหารไทย
อืมพอพูดถึงอาหารแล้วเนี่ย
ใช่
อาหารที่ดังคือไปอินโดนีเซียเนี่ยควรที่จะไปทานนี่คืออะไรคะ
อืม
ถ้าเอาดังแล้วคนรู้จักจริงๆก็อาจจะเป็นอินโดมี่ <laughs> แต่อันนี้คืออาจจะไม่ต้อง
<laughs> บะหมี่
โอ้
ไปถึง
สำเร็จรูป
ย
อินโดนีเซียหรือเปล่า
บะหมี่สำเร็จรูป
<laughs> ก็จริงๆถ้าจะแนะนำอาหารอินโดนีเซียเลยก็จะแนะนำ เอิ่มส่วนตัวแล้วชอบกาโดกาโดค่ะ
คืออะไรนะกาโดกาโด
กาโดกาโดนี่จะเป็นสลัดสไตล์อินโดค่ะใช่คือซอสของเขาจะเป็นซอสถั่วซึ่งก็จะแตกต่างจากน้ำสลัดทั่วไปก็รู้สึกว่ามันค่อนข้าง
อ๋อ เออ ค่ะ ค่ะ
healthy แล้วก็ให้ความรู้สึกเป็นอินโดดี
อืม
<laughs> แต่ว่าถ้าเป็นคนชอบสายเนื้อต้องแนะนำเมนูนี้เลยค่ะเรนดังค่ะ
อืม
เรนดังนี่จะเป็นคล้ายๆเนื้อตุ๋นค่ะซึ่งเขาก็จะมีซอสสูตรเฉพาะของเขาซึ่งหนูทราบมาว่าตัวเรนดังเนี่ยติดอันดับอาหารที่อร่อยที่สุดในโลก50อันดับของ
อืม
CNN ด้วยค่ะเพราะฉะนั้นถ้าไปถึงอิน้โดนีเซียก็คิดว่าควรลองจริงๆค่ะเมนูนี้
โอ อื มเอ๊ะแล้วตอนที่คุณยูได้ไปได้ชิมรันดังด้วยไหมคะ
ผมชิมเรนดังด้วยชิมกาโดกาโดด้วยแล้ว
นี่ครบแล้ว
เรียกว่าได้ทุกอย่าง
ชิมสะเต๊ะด้วยไหมฮะใช่สะเต๊ะเขาด้วย
อ่าใช่
อืม
ค่ะ
อืม
ก็หลายอย่าง
สเต๊ะของอินโดก็จะแตกต่างจากไทยนิดนึงเนาะเพราะที่นู่นเขาก็จะมี
อ๋อ
choice เป็นเนื้อไก่หรือเนื้อแพะใช่ไหมคะ
ใช่
อืม
ที่ไทยก็น่าจะหาเนื้อแพะทานยาก
แล้วก็เครื่องเทศเขาจะเป็นอีกแบบกับ
อืม
ค่ะ
ไทย
อืมอืมแต่เขาก็คงมีเครื่องเคียงอะไรคล้ายๆกับที่เราทานไหม
ไทย ก็มี
ก็มี
มีน้ำ
นะมีเป็นผัก
ค่ะ
จิ้มอะไรคล้ายกัน
นะ
ใช่เป็นแตงกวาเหมือนกัน
อืม
ใช่
ที่นู่น
พูดแล้วทำให้น่าทานเนาะ
ค่ะอร่อย
ค่ะ อืม
เดี๋ยวจะเล่าเรื่องประวัติเกี่ยวกับธงชาติอินโดนีเซียนิดนึงนะครับธงชาติอินโดนีเซียเนี่ยก็มีง่ายๆก็เป็นสีแดงกับสีขาว
อ๋อ ค่ะ
อืม
ใช่ไหมครับชื่อเขาก็ชื่อง่ายๆชื่อว่าเมระปูเต
ปุติที่แปลว่าแดงและขาว
เมระปูติ เมระก็คือแดงปูติก็คือขาว
เออแม่ละคือแดง อืม
นะครับความหมาย
เอ๊ะชื่อนี้คุ้นๆเหมือนวัคซีนอินโดนีเซีย
ใช่เป็น <laughs> เขาก็เอาชื่อธงชาติมาเป็นชื่อวัคซีนที่เขากำลังผลิตอยู่นะครับ
เป็นวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19
ป้องกันโรคโควิดใช่ที่ผลิ่ตโดยอินโดเอง
ใช
อืม
นะครับชื่อเมระพุติขาวแดง
อืม
แดงขาวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแดงก่อน
อืม
ความหมายสีแดงก็คือความกล้าหาญสี
แดงก่อน
อื
ขาวก็คือความบริสุทธิ์
ม
อันนี้ก็คือง่ายๆแต่ว่า
อืม
พอไป search ดูเนี่ยมันมีที่มามันมาสามารถเล่าย้อนไปถึงประวัติศาสตร์เขาที่อาณาจักรมัชปาหิต อันนี้อาจจะ
อืม
โบราณไปนิดแต่ว่าเป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ที่หมู่เกาะ1,000
อืม
17,000เกาะเนี่ยก็ อาณาจักรนี้ก็มีอิทธิพลเหนือหมู่เกาะเหล่านี้ซึ่งก็เป็นธงของอาณาจักรนั้นเป็นสีขาวแดงเหมือนกันเขาก็เลยได้รับไอเดีย
อืม อืม
จากธงของอาณาจักรมัชปาหิตมาเป็นธงปัจจุบันของอินโดนีเซีย
อืมเป็นที่มาของความเป็นอินโดนีเซีย
ใช่ ของเป็นอินโดนีเซียนั้น
อืมสะท้อนถึงความรักชาติด้วย
ใช่สะท้อนถึงประวัติศาสตร์ที่เขามีมายาวนานจน
อืม อืมอืม
มัชปาหิตก็มีบูโรพุทโธ อะไรอย่างเงี้ยนะครับมีบาหลีอะไรเงี้ยซึ่งก็มีรากฐานที่ยาวนาน
อืม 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 ถามคุณยูนิดนึงในจำนวนหมื่นกว่าเกาะเนี่ย เกาะชวากับเกาะสุมาตราเนี่ยเป็นเกาะที่สำคัญ ปกติเนี่ยถ้าจะทำธุรกิจหรือว่า จะ มีปฏิสัมพันธ์ในเรื่องของการเป็น business center เนี่ยต้องไปเกาะไหนคะ
ก็ต้องเป็นเกาะชวา
เกาะชวา
ยังเป็นเกาะชวาซึ่งเป็นที่ตั้งของกรุงจาการ์ตา
ซึ่งเป็นที่ตั้ง กรุงจาการ์ตา
อืม
แล้วก็ยังเป็นที่ตั้งของเมืองใหญ่ๆอีกหลายเมืองนะครับอย่างที่พูดไว้เมื่อกี้
อืม อืม อืม
ยอกยาการ์ตา
ใช
ค่ะ
่
ยอกยาการ์ตานี่เป็นศูนย์กลางการศึกษาเป็นศูนย์กลางวัฒนธรรม
อืม
ค่ะเขา
อืม
นะครับ
เรียกว่าเป็นเมืองนักศึกษาเลยทีเดียว
ใช่เมืองนักศึกษาอีกเมืองหนึ่งสุราบายาใ
อืมอืม
สุราบายาก็เป็นเมืองใหญ่อันดับสองค่ะ
ช่ไหม เป็นท่าเรือด้วยเนาะ
อืม
ใช่ ซึ่งตอนนี้เขากำลังผลักดันอีกเมืองหนึ่งก็คือเมืองบันดุงค่ะ
ใช่
ซึ่งเป็นเมืองที่สามารถไปจากจาการ์ตาได้ด้วยการใช้รถประมาณ2ชั่วโมงถึง3ชั่วโมงอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
เขากำลังผลักดันให้เป็นเมืองธุรกิจเช่นกัน
อืม
แล้วก็พยายามสร้างรถไฟความเร็วสูงจากจาการ์ตาไปบันดุงโดยตรง เพื่ออำนวยความสะดวกให้นักธุรกิจสามารถเดินทางไปได้ง่ายขึ้นค่ะ
อืมอืม อืม
บันดุงนี่ก็เป็นเมืองแบบภูเขาภูเขาที่
อืม
ใช่เป็นเมืองภูเขา
เขาบอกว่าเป็นเชียงใหม่
อืม
เป็นเมืองเย็นๆแต่ว่าแบบเขา
เชียงใหม่ คล้ายๆ
อืม
จะผลักดันให้มาทำธุรกิจอ่า
เชียงใหม่ของ อ่า อะไรอย่างนี้
อืมอืม งั้นยิงคำถามในฐานะเป็นข้าราชการกระทรวงละ
ครับ
อินโดนีเซียสำคัญกับไทยอย่างไร
อินโดนีเซียเนี่ย แม้จะไม่ใช่เพื่อนบ้านใกล้ชิดอย่างมาเลเซียหรือว่าลาวพม่านะเมียนมาหรือกัมพูชาอย่างเงี้ยฮะแต่อินโดนีเซียเนี่ย เป็นประเทศในภูมิภาคเดียวกับเรานะครับอย่างแรกเป็นประเทศที่มีขนาดใหญ่เหมือนที่เราบอกไปตั้งแต่ตอนต้นนะฮะ270
อืม
ล้านคน
อืม
นับว่าเป็นประเทศที่มีประชากรเยอะที่สุดนะครับในเอาเป็นระดับทวีปของเอเชียเราเลยแล้วกัน
อืม
ประชากร270 ล้านคนเนี่ยมันก็แปลว่านะครับมันเป็นตลาดที่ใหญ่นะครับเป็นโอกาสอีกเยอะ
อืมอืม อืม
แล้วที่อินโดนีเซียเนี่ย270 ล้านคนเขาก็มีเหมือนไม่หยุดนิ่งนะครับประชากรก็เป็นวัยหนุ่มสาวใช่ไหม
อืมใช
อืม
เป็นหนุ่ม่สาวเยอะหนุ่มสาวเนี่ยก็จะมีการบริโภคเยอะ
อืมอืม
ซึ่ง ธุรกิจของไทยหลายตัวก็ได้เข้าไปแล้วนะครับ
อืม อืม วัยหนุ่มสาวนี่หมายถึงว่าในวัยทำงานหรือในวัยเรียนคะ
น่าจะทั้งคู่นะครับเพราะว่าเป็น
ทั้งคู่เลยอืม
แล้วก็มัน ประชากรกลุ่มเนี้ยก็จะเป็นกำลังต่อไปของอินโดนีเซียนะครับ
อืม อืม
ซึ่งของธุรกิจของไทยเราหลายตัวก็ได้เข้าไปแล้วเหมือนอย่าง CP นะครับ
อืม อืมอืม
อันนี้ขอเอ่ยนาม <laughs> มี CP มีเครื่องดื่มของเราที่โด่งดังก็ไวตามินใช่ไหมฮะเข้าไปก็เป็นอีก
อืม อืม
พอเข้าไปที่อินโดจะเป็นอีกแบรนด์หนึ่ง
ค่ะ
นะครับแต่ก็เป็นสินค้าของไทย แล้วก็แบงก์ธนาคารนะครับแล้วก็
อืม อืมอืม
รวมถึงธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ แร่ธาตุการทำเหมืองแร่นะครับทั้งหมดก็คือเข้าไปที่อินโดนีเซียแล้วอันนั้นอย่างหนึ่งนะครับส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือ
อืม อืม อืม
ทรัพยากรที่มีมากนอกจากประชากรเขาแล้วนะครับ ทรัพยากรก็มีมาก
อืม
เหมือนที่พูดไปตอนต้นเขาก็มีผืนน้ำขนาดใหญ่ก็คือประมงนะฮะก็มีปลา มีสัตว์น้ำอะไรต่างๆ มากมาย อีกบนผืนดินที่เป็นเกาะเขาที่เป็นภูเขาไฟของเขานะครับ ก็จะมีแร่ธาตุอีกเยอะที่อันดับหนึ่งตอนนี้ที่เป็นที่น่าจับตามองของอินโดนีเซียเนี่ยก็จะเป็นแร่ธาตุที่เรียกว่านิกเกิล
อืม
นิกเกิลนี่คืออันดับหนึ่งของโลกตอนนี้นะที่อินโดมี นะครับ
อืม
นิกเกิลทราบว่าเอาไปทำเป็นพวกแบตเตอรี่
ค่ะ
แบตเตอรี่
รถไฟฟ้า
รถไฟฟ้าอะไรต่อไป ซึ่งเป็นธุรกิจในอนาคตที่โลกกำลังสนใจอยู่
อืม อืม
นะครับ
อืม
แล้วก็มีดีบุกอันดับ2ของโลกนะครับ มีถ่านหิน มีน้ำมัน นะครับแล้วก็ยังมีแร่ธาตุต่างๆมากมาย ส่วน สิ่งนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยรัฐบาลอินโดนะครับก็เลยมีการพยายามที่จะปรับปรุงระเบียบภายในประเทศของเขา
อืม
ให้เอื้อกับการลงทุนมากขึ้น
อืมใช่
นะครับ โดยลดขั้นตอนลด การใช้เอกสารหรืออำนวยความสะดวกต่างๆ ที่เป็นอุปสรรคในการลงทุน เพื่อดึงดูด นักลงทุนจากต่างชาติเข้าไปมากขึ้น ก็นับว่าเป็นโอกาสที่สำคัญ
อืม
ของไทยเราและโดยเฉพาะในเชิงวัฒนธรรมเหมือนที่พูดไว้นะครับ
อืม
ก็คือเขาเป็นมุสลิมสายกลาง
อืม
เป็นมุสลิมที่เปิดรับกับ คนต่างศาสนาคนต่างวัฒนธรรม ก็ถือเป็นแหล่งศึกษาที่ดีนะครับ สามารถน้องที่สนใจก็ไปศึกษาไปเปิดประสบการณ์ได้ ขณะเดียวกันก็จะได้รู้ช่องทางโอกาสทำธุรกิจ ไปในตัวในตลาดที่ใหญ่ของอินโดนีเซียนี้นะครับ
คราวนี้ขอถามเจาะลึกไปอีกนิดนึงอะค่ะ
ครับ
เพราะว่าสาขาอาหารเนี่ยเป็นสาขาที่ประเทศไทยเองก็มีศักยภาพสูงทีเดียว
ใช่
เพราะฉะนั้นสาขาอาหารอะไรที่น่าสนใจในตลาดอินโดนีเซียคะ
สาขาอาหารก็เป็นอาหารประจำวันนะครับ อาหารที่เป็นสะดวกเขาเรียกอาหารสะดวกทาน เหมือนแกะห่อทาน
พร้อมทาน
พร้อมทาน
ฟู้ด
ใช่ เพราะว่าอินโดนีเซียตอนนี้เป็นสังคมชนชั้นกลางมากขึ้น แปลว่าเขาทำงานเร่งรีบ ทำงานออฟฟิศทำงานโรงงานทำงานอะไรอย่างเงี้ยครับ กลับมาบ้านเขาต้องการอาหารที่มันด่วนในการทาน
รวดเร็วในการทานเนอะ
ใช่ ก็เป็นโอกาสของไทยซึ่ง บริษัทผลิตอาหารของไทย หลายบริษัทก็เล็งเห็นแล้ว ก็เริ่มเข้าไปในอินโดแล้วตอนนี้นะครับ แล้วก็
นับว่าเป็นตลาดที่ใหญ่ มีศักยภาพ และมีความต้องการในเรื่องของสินค้าค่อนข้างมาก
ใช่
แล้วก็หลากหลาย ทีนี้ในเรื่องของทรัพยากรเองเนี่ยก็มากมายทีเดียว
มากมายทีเดียว
นับว่าน่าสนใจทีเดียวนะคะ
นับว่าน่าสนใจอยากให้คนไทยเราลองหันมามองอินโดนีเซีย ลองมาศึกษาเพื่อนบ้านที่อยู่ไกลเราไปนิดนึงเนี่ยว่าเขามีอะไรบ้าง นะครับอาจจะไม่ได้อยู่ติดประเทศไทยเลยเดินทางอาจจะต้องนั่งเครื่องบินไปหน่อย แต่ว่าก็เป็นประเทศที่น่าสนใจ
ทีนี้จากข้อมูลที่บอกว่ามีการปรับเปลี่ยนกฎหมายเพื่อให้เอื้ออำนวย
ครับ
ความสะดวกในเรื่องของการลงทุน ตัวนี้เนี่ยปัจจุบันเนี่ยมีความคืบหน้าแค่ไหนคะ
ปัจจุบันเนี่ยคือเขาแก้กฎหมายใหญ่มาเมื่อปลายปีที่แล้ว
ที่เรียกว่า
Omnibus Law on Job Creation
Omnibus Law อืม อืม
นะครับมันคือการเหมือนเขาเรียก สังคายนาถ้าพูดอย่างนั้นเอากฎหมายหลายๆตัวที่มันขัดแย้งกันมาเคลียร์หมดแล้วก็ทำเป็นกฎหมายเดียวไปที่มันสะดวกเข้าใจง่ายใช้งานง่ายซึ่งเมื่อ
อืม อืม
ปลายปีที่แล้วเขาก็สังคายนาไอ้กฎหมายเนี่ยและตอนนี้กำลังเคลียร์ออกกฎหมายลูกเพื่อมาบังคับใช้
อืมอืม
รองรับ
อืม
ซึ่งเขาก็บอกว่าในอินโดเขาบอกพยายามจะให้มันเสร็จในต้นปีนี้
อื
เพื่อที่จะดึงดูดต่างชาติให้มาลงทุนโดยเร็ว
ม อืมอืม อันนี้มาโฟกัสกันนิดนึงเรื่องกฎหมาย Omnibus Law นิดนึงนะคะว่าความที่เขามีเป็นเกาะแล้วเขามีการแบ่งแยกการปกครองแล้วกฎหมายอันเนี้ยจะสามารถใช้ได้ทั่วถึงทุกเกาะ
ครับ
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
จะมีการบังคับใช้
เพราะว่ามันคือการแก้ไขกฎหมายการทำกฎหมายใหม่เนี่ยก็มีขึ้นเพื่อแก้ไขสิ่งที่เคยเป็นกฎหมายของแต่ละเกาะ แต่ละท้องถิ่นมาที่มันขัดแย้งกันมา
อืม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 
พอเขาออกกฎหมายเพื่อเอื้ออำนวยกับการลงทุนต่างชาติเนี่ยเขาประสงค์ที่จะให้ใช้ได้ทั้งประเทศต่อไป
อืม อืม มันก็ฟังดูเหมือนการปฏิรูประบบราชการเหมือนกันนะ
ใช่ใช่ใช่
อืมเอาทุกอย่างให้อยู่ภายใต้กฎระเบียบ
ใช่
เดียวกัน อืม
ก็ น่าสนใจทั้งเป็นทั้งโอกาสและเป็นทั้งคู่แข่งเอางี้แล้วกันกับไทยซึ่งไทยเราก็ต้องเริ่มหันมามองอินโดนีเซียแล้วแหละว่าเราจะใช้โอกาสนี้อย่างไร
อืม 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 ค่ะ อืม อืม
อืม
ต่อไป
อืม อืมทีนี้ลองกลับไปที่น้องแป้งบ้าง
ค่ะ
น้องแป้งเองก็เป็นข้าราชการกระทรวงต่างประเทศเพราะฉะนั้น
ค่ะ
อินโดนีเซียเนี่ยในสายตาของน้องแป้งเนี่ย สำคัญหรือว่าน่าสนใจสำหรับไทยยังไงคะ
คือโดยส่วนตัวมองเห็นว่าอินโดนีเซียมีความสำคัญมาตั้งแต่สมัยที่ไปเรียนแล้วค่ะเพราะว่าตอนที่ไปเรียนก็จะเห็นว่าเขามีประชากรจำนวนมากซึ่งทุกคนก็มีการอุปโภคบริโภคอะค่ะซึ่งก็เป็นโอกาสสำคัญในการเข้าไปลงทุนของไทย
อืม อืม
ซึ่งตอนก่อนไปก็จะมีหลายๆบริษัทเข้ามาลงทุนที่จะมีโอกาสได้พบเห็นบ่อยๆตามท้องตลาดก็คืออิชิตันตอนนั้นเพิ่งเข้าไปค่ะก็จะรู้สึกตื่นเต้นมากที่อุ้ยนี่ผลิตภัณฑ์ไทยแล้วก็รู้สึกว่าเพื่อนๆที่รู้จักที่อินโดอะค่ะเขาก็จะให้ความสนใจกับ
อืม อืมอืม
อาหารของประเทศไทยหรือวัฒนธรรมต่างๆของประเทศไทยก็เลยรู้สึกว่าถ้ากฎหมายตัวเนี้ย Omnibus Law เสร็จเนี่ยเราก็จะมีโอกาสในการส่งออกวัฒนธรรมและผลิตภัณฑ์ของเราไปอินโดนีเซียมากขึ้นก็ทำให้บริษัทของประเทศไทยเนี่ยมีโอกาสได้ไปลงทุนในประเทศที่มีประชากรมากถึง200ล้านคนเนาะก็เป็นโอกาสที่ดีทีเดียวค่ะของประเทศไทย
อืม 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 อันนี้มันมีเราพูดถึงเรื่องการลงทุนละอันนี้ส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของทางสังคมและวัฒนธรรมบ้าง
ค่ะ
นะคะอันนี้ไทยกับอินโดนีเซียมีความใกล้ชิดในทางสังคมและวัฒนธรรมพอสมควรในฐานะที่เคยอยู่ ที่อินโดนีเซียมาเนี่ยลองยกตัวอย่างได้ไหมคะว่าความใกล้ชิดทางวัฒนธรรมเนี่ย เท่าที่ประสบการณ์ของตัวเองเนี่ยน้องแป้งว่ายังไงบ้าง
จริงๆใกล้เคียงหลายอย่างมากเลยนะคะ
ค่ะ
อย่างแรกที่อยากจะยกตัวอย่างเลยก็คือคนค่ะ ด้วยความที่คนไทยเนี่ยใกล้เคียงกับคน
อืม
มีนิสัยใกล้เคียงกับคนอินเดียคนอินโดนีเซียมาก
อืม
ก็จะเป็นคนที่นิสัยคล้ายๆกันค่ะ คือเป็นคน friendly พูดจาคุยกันง่าย
อืมอืม
แล้วก็จริงๆก็จะมีความใกล้เคียงด้านการพูดคุยต่างๆใช่เช่นถ้าเกิดคนไทยเวลาเราเจอกันเนี่ยเราก็อาจจะถามว่าเออเป็นยังไงกินข้าวยังไปไหนมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนอินโดก็จะพูดถามคล้ายๆกันแต่ว่าคนอินโดเขาจะค่อนข้างโฟกัสมากหน่อยตอนแบบไปไหนมาอะไรอย่างนี้มากกว่าซึ่งก็อันนี้ก็คือถ้าเป็นคนสนิทกันแล้วค่ะก็ถ้าเป็นคนสนิทกันแล้วเขาก็ถาม
อืม พูดคุย อืม ค่ะ อืมอืมอืม อืม อืม
mau ke mana
อืมเมากะมานา
Mau ke mana
เมากับหมาหน้า
เมากะมานา
mau นี่คือจะ
จะ
อืม
ke นี่ก็คือเหมือน to ในภาษาอังกฤษอะค่ะแล้ว
อืม
mana นี่ก็คือแบบ where ก็คือจะไปไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เวลาที่เดินผ่านเพื่อนที่จะสนิทสนิทกันแล้วเขาก็จะ
อืม
mau ke mana อย่างนี้ทุกคน
เมากะมานา
ใช่
ถ้าเมืองไทยเราจะถามกินข้าวยัง
นะ
ใช่ใช่อันนี้ก็คือถามก็ถามนะ
อะไรอย่างเงี้ยเขาถามไหม กินข้าวหรือยัง
ที่นู่นไม่ค่อยนะคะที่นู่น
ก็จะแนวว่าไปไหนมา
ใช
ไปไหนม่าถามธุรกิจกันก่อนเลยอืม
ที่นู่นก็จะไปไหนมา แต่ว่าถ้าคนที่ยังไม่ค่อยสนิทเนาะเขาก็ถามแบบ how are you อะไรอย่างนี้เขาก็จะถามเป็น
อืม อืม
apa kabar
อาปาคาบา
ใช่ apa kabar อย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นวัฒนธรรมที่ค่อนข้างใกล้เคียงกันซึ่งก็จะมองเห็นว่าเออคนไทยเขาก็จะถามประมาณนี้เหมือนกันเออไปไหนมาที่อินโดก็ประมาณนี้เหมือนกันค่ะ
อืม อืม อืมอืม ค่ะ ค่ะวันนี้เนี่ยเราได้รับเกียรติจากน้องสองคนซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่โต๊ะอินโดนีเซียมาปูพื้นความรู้เกี่ยวกับ อินโดนีเซียก่อน แต่ว่ายังมีอะไรอีกมากมายที่เรายังไม่รู้เกี่ยวกับความสัมพันธ์ไทยและอินโดนีเซียซึ่งควรติดตาม ในตอนต่อไปมีอะไรอีกมากที่เรานึกไม่ถึงและก็เข้าใจว่าผู้ชมเองก็จะนึกไม่ถึงเหมือนกันว่ามีแง่มุมนี้ทั้งทางประวัติศาสตร์ทั้งในปัจจุบันและเส้นทางความร่วมมือกันในอนาคตต่อไปด้วย ถ้างั้นในรายการวันนี้ต้องขอจบลงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันอีกในช่วงต่อไปซึ่งน่าสนใจมากกว่านี้อีกค่ะ วันนี้ขอลาก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
แอปพลิเคชันไทยชนะที่มาตอบโจทย์ควบคู่ไปกับการใช้ชีวิตวิถีใหม่ New Normal มีไว้เพื่อช่วยในการติดตามสอบสวนโรคกรณีพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในสถานที่หรือร้านค้าใดที่มีการใช้บริการโหลดเลยวันนี้รองรับทั้งระบบปฏิบัติการ Android และ iOS ใช้ง่าย ปลอดภัย ชัวร์ร่วมหยุดการแพร่ระบาดฟื้นฟูเศรษฐกิจของเราด้วยไทยชนะ เช็คอินแล้วอย่าลืมเช็คเอาท์นะคะ
ปีนี้คงเป็นปีที่หนักมากสำหรับพี่ๆน้องๆใช่ไหมครับ โดยเฉพาะการอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ ที่อาจทำให้น้ำหนักของบางคนเพิ่มขึ้นจนน่าตกใจ แต่ถึงจะอยู่บ้านหรือ work from home กระทรวงการต่างประเทศก็ยังอยู่ข้างๆเราเสมอ และไม่ว่าคนไทยที่ไหนในโลกจะประสบปัญหาใดๆในต่างประเทศ เช่น เจ็บป่วย แรงงานถูกหลอก ประสบภัยพิบัติทางธรรมชาติ หนังสือเดินทางหาย หมดอายุ รวมถึงได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ก็สามารถติดต่อขอรับความช่วยเหลือ หรือคำแนะนำจากกระทรวงการต่างประเทศ ผ่านช่องทางต่างๆ มากมาย ช่องทางติดต่อกระทรวงการต่างประเทศ Facebook เว็บไซต์ Line Twitter Instagram และแอปพลิเคชัน Thai Consular หรือจะโทรหาสายด่วนสถานเอกอัครราชทูตและสถานกงสุลใหญ่ก็ได้นะครับ การทูตเพื่อประชาชนทุกแห่งหนเราดูแล วันนี้บัวแก้วกุญชรจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักวิทยุ Saranrom กันนะครับ วิทยุ Saranrom คืออะไร วิทยุ Saranrom เป็นสื่อของกระทรวงการต่างประเทศที่นำเสนอข้อมูล ข่าวสาร และเรื่องน่ารู้ด้านการต่างประเทศ เพื่อให้ประชาชนได้ทราบข่าวสารและความรู้เกี่ยวกับการต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจ สังคม กฎหมาย ภาษา วัฒนธรรม รวมถึงเกร็ดความรู้อื่นๆอีกมากมาย เพราะการต่างประเทศใกล้ตัวมากกว่าที่เราคิดนะครับ แล้วรับฟังจากช่องทางไหนได้บ้าง สามารถรับฟังผ่านคลื่นวิทยุ AM 1575 กิโลเฮิรตซ์และรับชมรายการผ่านช่องทางออนไลน์ได้ทางเว็บไซต์ Facebook และ YouTube Saranrom Radio ด้วยนะครับ วิทยุ Saranrom วิทยุการทูตเพื่อประชาชน เชื่อมไทยสู่โลก เชื่อมโลกสู่ไทย